สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ มหาแหม่งวันนี้พามาดูแปลงกขสี่หนึ่งเนาะซึ่ง ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยหนสองไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ได้หลายวันแล้วตอนนี้ข้าวกินปุ๋ยดีมากครับผมเรื่องจากความเขียว ความแกร่งความเป็นสีสันเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแต่ตรงนี้นะฮะก็จะบอกได้เลยนะครับว่า สิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าข้าวงามๆใบนะก็จะมีปัญหาในเรื่องของพวก ปัญหาเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียนะฮะที่จะมาลงเกาะกินด้านทางใบนะครับผมดังนั้นหลังจากที่ทำการใส่ปุ๋ยตรงนี้นะครับผมก็จะทำการฉีดพ่นสารเพื่อป้องกันกำจัดสารอ่าอ่าแมลงศัตรูหรือโรคศัตรูต่างๆอย่างที่กล่าวมานะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะทำการฉีดพ่นนะครับผมในอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะฮะก็จะหลักๆเลยนะฮะตอนนี้ข้าวมันเดินทางมาสู่ประมาณตอนนี้ห้าสิบวันเนาะนะครับผมห้าสิบอ่อนแล้วแหละนะครับผมก็กะจะฉีดห้าสิบห้าวันนะฮะห้าสิบห้าวันผมจะใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราตัว รีเฟกอีโวนะครับผมซึ่งเป็น อะซอกซิสโตบินบวกไอโซพาราแซมซึ่งจะค่อนข้างครอบคลุมกับตัวเชื้อรานะครับผมก็จะเด่นในเรื่องของกาบใบแห้งใบเน่าหน่อยนะฮะซึ่งตอนนี้ อาการถ้าเกิดว่าหลายๆที่เนาะจะเจอปัญหากาบใบแห้งนะฮะใบมันจะแห้งๆนะฮะแล้วก็จะเป็นส่งผลถึงเน่าคอรวงซึ่งผมก็จะกันตรงนั้นนะครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมจะใช้ก็คือในเรื่องของกลุ่มที่จะมาป้องกันพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งผมจะเลือกใช้ตัวไทแบคนะครับผมซึ่งเป็นซิงค์ไทโซนเนาะซึ่งจะทำให้เกิดความเขียวด้วยแล้วก็จะทำให้ป้องกันในเรื่องของพวกแบคทีเรียนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ไปแล้วครับเพราะแล้วก็ตัวนี้อ่าจะใช้ปุ๋ยเกล็ดด้วยนะฮะจะใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตรศูนย์ห้าสองสามสี่นะครับผมจริงๆแล้วไอ้สูตรสี่หนึ่งที่ผมทำไว้ผมผมแทบจะตามนั้นเลยนะฮะตัวหนอนกอรอบนี้ก็จะเอาตัวโบตโกลงนะครับผมเป็นรอบที่สองนะครับผมแล้วก็รอบนี้กะจะติดพวกลูเฟลูรอนซึ่งจะเป็นกัวคุมไข่เข้าไปด้วยเมื่อกี้เดินมานะครับผมสำรวจแปลงมามันเจอพวกแมลงผีเสื้อค่อนข้างเยอะนะครับผมอาจจะได้ใช้ตัวไบเฟนทินหรือพวกแลมด้าไซโลทินเข้าไปด้วยนะครับผมเดี๋ยว ดูก่อนครับว่าจะเป็นคนหรือเป็นรถถ้าเป็นรถนะครับผมจะเอาแลมด้าไซฮาโลทินตัวเอฟเรียฉีดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนนะครับผมอาจจะเปลี่ยนมาเป็นตัวอ่า อ่าไบเฟนทินแทนนะครับผมซึ่งจะไม่มีอาการคันต่อคนฉีดเนาะนะครับผมแปลงก็ไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับผมก็ยังมีไอ้โต้งมีอ่าผักปอดหลุดมาประปรายนะครับผมก็อย่างที่เห็นเนาะนะฮะก็อย่างที่การจัดการนาข้าวรุ่นนี้ถือว่า ถามว่าประสบความสำเร็จในการเจริญเติบโตดีครับผมการแตกกอการเจริญทางใบก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์นะครับผมแต่ก็ยังมีหญ้าหลุดมาประปรายซึ่งตอนนั้นเราก็ทำพยายามทำแล้วนะครับผมแต่มันยังหลุดมาเนาะนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับผมก็ยังพอจัดการได้ยังอยู่ในการควบคุมนะครับผมก็ตอนนี้ เราหว่านปุ๋ยแค่สองครั้งนะครับผมหนนี้ไปนะครับผมสังเกตว่าผมจะฉีดปุ๋ยเกล็ดด้วยเนาะผมจะใช้ปุ๋ยเกล็ดเพื่อเสริมสร้างทางใบนะครับผมผมจะพยายามเน้นปุ๋ยเกล็ดที่มันไม่มีตัวไนโตรเจนข้างหน้าเพราะว่าถ้ามีไนโตรเจนข้างหน้านะครับผมข้าวเปอร์สี่หนึ่งจะใบอ่อนเลือพอใบอ่อนเลือพวกพวกใบจุดใบไหม้จะมาเยอะมากนะครับผมแล้วมันก็จะจัดการลำบากผมจะไม่ใช้นะครับผมผมจะใช้ที่มันเป็นตัวกลางหรือตัวหลังหนักๆนะครับผมเพื่อทำให้แกร่งเพื่อทำให้เบรกพวกนี้นะฮะแต่ถ้าถามว่าไม่ฉีดไม่ใช้ได้ไหมคือถ้าไม่ฉีดไม่ใช้นะครับผมพวกนี้ก็มันก็เป็นเหมือนวิตามินแหละนะฮะถ้าใช้ใช้เพื่อที่จะให้มัน สร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างธาตุอาหารที่มันขาดเหลือไปนะครับผมแล้วก็ตัวนึงที่ขาดไม่ได้ที่ผมจะใส่ก็คือจะใส่ก็คือตัวอิสไบออนนะครับผมก็จะรอบนี้ก็กะจะใส่ประมาณสักสามสิบซีซีต่อไร่นะครับผมไม่ได้เป็นปริมาณที่มากมายเนาะนะครับโอเคครับก็วันนี้ผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมหนนี้ที่น่ากลัวน่ากังวลนะครับผมหลายๆคนหลายๆท่านที่เจอพวกแมลงชีปากขาวนะครับผมแมลงชีปากขาวนะจริงๆบอกเลยไม่ไม่น่ากลัวครับโดนสารน็อกทั่วไปก็ตายครับผมพวกอะเซทามีผิดพวกจริงๆพวกอ่าอีมิดงอะมิดาอะไรพวกนี้นะครับผมแลมด้าอะไรพวกนี้ก็ตายนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำแบบแบบคุมนานๆเลยนะครับผมก็ใช้ไพเมโทซินบวกฟิโนโบคาร์บนะฮะซึ่งจะเป็นทั้งน็อกทั้งดูดซึมสายเพี้ยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้นะฮะพวกแมลงชีปะขาวเองไม่ได้น่ากลัวมากมายคือใช้ยาน็อกมันก็ตายครับแต่ที่น่ากลัวก็คือพวกเชื้อไวรัสแบคทีเรียที่ติดมากับตัวมันเพราะว่าตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าแมลงปากดูดมันเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมไอ้โรคจูโรคเน่าคอตีบคอตันออกไม่สุดอะไรพวกนี้คือเกิดจากตัวเชื้อแบคทีเรียนั่นนะครับผมที่มันจะมาเกาะมา ติดตัวมากับพวกแมลงปากดูดทั้งหลายนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดใครเจอเนาะนะครับผมก็พยายามที่จะใส่สารนอกหรือใส่สารดูดซึมตัวที่ผมว่านะครับผมไพมิโตซินก็ได้นะครับผมกันไว้เพื่อที่จะไม่ให้เวลามันมาจับดูดนะครับผมมันก็จะตายลงไปทีหลังด้วยเนาะนะครับวันนี้ผมคงอัปเดตแค่นี้ครับผมท่านใดที่มีคำถามสงสัยเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมสามารถคอมเมนต์หรือเข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้ในเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับทิ้งคำถามทิ้งรูปภาพทิ้งวิดีโอต่างๆไว้นะครับผมหรือโพสต์ถามได้ในกลุ่มนะครับเพื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน วันนี้ผมคงฝากประเด็นแค่นี้นะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ